ผมห่อกล้วยเซตดีให้มันก่อน
เราไม่มีข้าวกินเลย
มันน่ารักนะดูนี่มันพอง
อืม ข้าวมัน มันจะเลือดเยอะกว่าเราแล้วนะมันเลือดเยอะกว่าเราอีกเห็นไหม เราไม่มีแต่กินมันอ่ะกินเอากินเอา
พี่ดูดิมันน่ารักมากอะ
มีธนูเองเลือกเอา เองเลือกเอา
ไอ้หนุ่มขึ้นมาข้างในนี้ไอ้หนุ่มข้าไม่อยากเองตายขึ้นมาขึ้นมาสิเฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นแล้วจะแบบมึงยังไงวะเย้ เฮ้ยอะไรปากหัวมึงอะไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนอย่า อุ้ย อย่า อย่า น้องน้อง
เราต้องออกเดินทางเราจะเอาไพออสไปทำไม
ไอ้หนุ่มกินไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มกินไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
มันเป็นประโยชน์ต่อเรา
อย่าเพิ่งขา
ล่ำลาซะ
อย่าเพิ่งขา
ล่ำลา ล่ำลาซะ
เจ้ามีไม่ออกของกันแสไอ้หนุ่ม บายบายนะรู้หัว เราจะไม่จากแก ไอ้หนุ่มไม่ ไม่ตายแล้ว บายโอ้กล้วย กล้วยเต็มเลย ไม่ คน
อันดับกล้วยอะ
ใจรักเจมาน มันดอกมันดอกมีสมบัติด้วย
อะไร เออเนี่ย
คนใจรักเจมาน
นี่ธนูเอาไหม จะเอาธนูไหมครับ แอมหมูเอาธนูไหม
ไหนเอาวิ่งไปไหน
โอเคขอเก็บก่อน เดี๋ยวให้ธนูเดี๋ยวให้ธนูปลอบใจ
เอาเยี่ยหก
อย่าอย่าถือแพรเยอะๆไปน้ำนะ
เฮ้ยเยอะเลยนะ
แอมหมูเดี๋ยวมันบัก
โอ้ไม่กินไปกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกกินไปสิบหกชิ้น
ของเยอะแล้วลงน้ำอ่ะ ไปกันปะปะปะ
ฟ้องโหนกระแส